สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาจาก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 13 เดือน 5 ปี 2025 แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อน การรับก็แอดไลน์ช่องทางการรับ ID Line ลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้ว การรับไม่ได้ยาก มันจะยากก็ต่อเมื่อเราไม่ได้ดูคลิป เราไม่สนใจที่จะดูที่จะฟังเราจ้องแต่จะถามอย่างเดียว อันนั้นมันยาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าทักไปในเพจพี่ไม่ตอบ พี่ไม่ได้ยิงนะ แต่พี่ถือว่าพี่บอกในคลิปแจก wallet ประจำวันไปหมดแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องตอบ หรือต่อให้พี่ตอบ พี่ก็จะตอบแค่ว่าทำไมเราไม่ดูคลิปล่ะ พี่ก็จะบอกประมาณนี้ วันนี้นะ เหมือนเดิม แอดไลน์วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 22:06 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 13 ในวันนี้คือคำว่า ของขวัญ บอกไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ช่องทางการรับ ID Line ใต้คลิป ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครที่บอกว่ามันน้อยเกินไปพี่อยากให้แจกเยอะกว่านี้รอสิ้นเดือนค่ะ มารับอีกทีสิ้นเดือนก็ได้ ถ้าอยากได้เยอะนะ แต่ถ้าไม่ซีเรียส ขอให้มีแจกบ่อยๆ มีแจกทุกวันก็มาทุกวันได้ค่ะ ลงคลิป 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ